ตอนนี้ป้ายุ้ยอยู่ในป่านะคะข้าวต้มหมู ให้ดูบรรยากาศป่ารอบๆนะคะ สวัสดีค่ะป้ายุ้ยสวัสดีทุกคนจาก จะเรียกว่าอะไรคะ จากป่าเลยค่ะ ตอนนี้ป้ายุ้ยอยู่ในป่านะคะ ออกมานอกเมืองนูจีเนี่ยนะคะ ตรงนี้นี่เป็นป่า นะคะ และเราจะแค้มป์ปิ้งกันที่นี่คืนนี้ค่ะ เดี๋ยวป้ายุ้ยจะพาดูนิดนึงนะคะ ที่ที่เราจะแค้มป์ปิ้ง กันคืนนี้ จริงๆแล้วตรงนู้นที่ผ่านมานะคะ เป็น camping spot ที่สามารถจะแค้มป์ปิ้งได้ แต่ว่าวันนี้คนเยอะมากนะคะ ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าเยอะ เราก็เลยหลบออกมาไกลออกมาอีกหน่อยนะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวค่ะ วันนี้เดี๋ยวป้ายุ้ยจะให้ดู นะคะ พระราชวังของเรานะคะ ที่เราจะนอนกันคืนนี้ จะไม่ตั้งเต็นท์ค่ะ คืนนี้จะนอนในรถนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือที่นอนนะคะ นี่ให้ดู อันนี้ถุงนอนแล้วก็ จัดที่นอนไว้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะนอน ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ ด้านหลังนี่ค่ะ จัดโต๊ะดินเนอร์เอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นี่ก็ มีคนแค้มป์ปิ้งแล้วก็ จุดไฟเอาไว้เก่านะคะ เดี๋ยวเราจะดินเนอร์กันตรงนี้นะคะ จะให้ดูว่า ก็คือค่อนข้างหรูหรานะคะ เพราะว่าเอาเตาแก๊สมาด้วยนะคะ อันนี้คือแก๊ส แล้วก็นี่คือ เตาแก๊สที่ใช้สำหรับแค้มป์ปิ้งนะคะ นี่ค่ะ ส่วนบรรยากาศรอบๆก็ ป่าค่ะ นี่นะคะ ถัดไปไม่ไกลจากตรงนี้ตรงนู้นนะคะ จะเป็นลำธารค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะไปอาบน้ำกันตรงนู้นนะคะ เป็นลำธารค่ะ นี่นะคะ เตานี้ค่อนข้างสะดวกเลยดีทีเดียวนะคะ เพราะว่าพับเก็บได้นะคะ พอพับแล้วเราก็ เอาถังแก๊สออกนะคะ อันนี้ค่ะ ก็จะสามารถใช้ได้ง่ายๆ แล้วเดี๋ยวป้ายุ้ยกำลังจะทำอาหารค่ำค่ะ นี่ค่ะ ข้าวต้มหมู เกือบเรียบร้อยแล้วค่ะ เส
ขอบคุณคิรับ
ร์ฟค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ อร่อยมาก
ยังไม่ได้กินเลย
โอ้ ยอด
<laughs> สวัสดีตอนเช้าค่ะ เมื่อคืนหลับสบายมาก อุ่นสบายนะในรถนะคะเพราะว่า เรามีถุงนอนค่ะ ถ้ามีถุงนอนดีๆนะคะ มันก็จะทำให้อุ่นสบาย ตื่นเช้ามาฝนตกค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศในป่า ฝนตกไม่มากค่ะ ตะกี้นี้ฝนตกมากกว่านี้แต่ว่าก็รออยู่ในรถนะคะ จนฝนหาย ก็ยังไม่หายดียังตกอยู่นะคะ แต่ว่าก็ซาลงแล้วก็เลยออกมาได้แล้วค่ะ จะให้ดูบรรยากาศป่ารอบๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลุงกำลังจะเตรียมทำอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าเป็นหน้าที่ของลุงค่ะ ป้าก็รอกินอย่างเดียวค่ะ โอเค ครัวเปิดหรือยัง
Da, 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 da. Breakfast in bed. Not. <laughs> You ready? You ready?
Yes.
Okay, close your eyes, it's a surprise. Ta-da!
Ah, nothing.
Water. Water! Water is not nothing. Water is a good starting place. Comes. Part 2. Stage 2.
What for breakfast?
Oh, look at this. The best of the best. Porridge.
ฝนตกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่หนาวค่ะ ไม่หนาวมาก แปลกใจนะคะ คิดว่าจะหนาวกว่านี้ เพราะว่าพรุ่งนี้นี่จะหนาวมากนะคะ คืนพรุ่งนี้นี่อุณหภูมิจะลดลงเหลือ 2 องศา แล้วก็จะหิมะตกด้วย วันนี้เราก็เลยรีบมาแค้มป์ปิ้งกันซะก่อนนะคะ ก่อนที่จะถึงคืนวันหิมะตก แล้วก็พรุ่งนี้คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดของปีด้วยค่ะ ก็จะมีการเฉลิมฉลอง Winter Festival กันนะคะ โดยปกติ แต่ปีนี้นี่อาจจะไม่มีเพราะว่าเรามีภาวะของโควิดนะคะ ก็เลยทำให้มีการรวมตัวเฉลิมฉลองกันไม่ได้ ก็มาแค้มป์ปิ้งกันลำพังค่ะ เพราะว่าโดยปกติที่ออสเตรเลียนี้ก็จะมีการเฉลิมฉลองนะคะ เรียกว่า Winter Festival ก็จะเฉลิมฉลองคืนที่ยาวนานที่สุดของปีค่ะ เพื่อเป็นการต้อนรับพระอาทิตย์นะคะ เหตุผลของการเฉลิมฉลองก็คือ หลังจากที่ผ่านพ้นคืนอันยาวนานไปแล้วเนี่ย เราก็ จะต้อนรับการกลับมาของพระอาทิตย์ค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็คงฉลองกันเงียบๆนะคะ แล้วป้าก็รอกิน อาหารเช้าค่ะ เสร็จหรือยัง
Marianne.
You finish?
Almost.
Okay.
Another 24, few minutes.
Another few minutes. อีกเดี๋ยวจะเสร็จแล้วค่ะ
Are you ready? Are you ready?
พร้อมแล้วค่ะ ขอ5 บาท
Ah, how about?
อันนี้คืออาหารเช้า ชั้นยอดนะคะ ฝีมือ เชฟวาลเด็ก
Okay. Ta-da. Ah, that's okay.
อาหารเช้ากลางป่าค่ะ อันนี้เนี่ยป้ายุ้ยเคยทำคลิปแนะนำการทำไปแล้วนะคะ อาหารเช้านี้ก็คือข้าวโอ๊ตต้มค่ะ โดยใช้ข้าวโอ๊ตนะคะ เอามาต้มแล้วก็กินกับนมอาจจะ นี่ค่ะ ในอากาศหนาวๆนะคะ ได้กินข้าวโอ๊ตต้ม อุ่นดีค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า porridge นะคะ ถ้า porridge ก็คือข้าวโอ๊ตต้มค่ะ อันนี้นะคะคือลำธารเล็กๆค่ะ เป็นน้ำที่ไหลออกมาจากป่านะคะ คือเราก็สามารถอาศัยใช้น้ำจากตรงนี้ได้ค่ะ คำถามนะคะ มีคำถามว่า โอ๊ยออกมา นอนแบบนี้ทำไมนะคะ ออกมาแค้มป์ปิ้งทำไม ฝนก็ตกหนาวก็หนาวนะคะ คืออยู่บ้านสบายๆไม่ดีกว่าหรอ คำตอบก็คือ อันนี้เป็นวิถีชีวิตอย่างหนึ่งของชาวออสซี่นะคะ ชาวออสซี่เนี่ยนิยมการแค้มป์ปิ้งเป็นอันมากนะคะ เวลามีเวลาเนี่ยเขาก็จะเข้าป่าแค้มป์ปิ้งกัน คือป้ายุ้ยก็เรียนรู้วัฒนธรรมของเขานะคะ เรียนรู้วัฒนธรรมการออกไปแค้มป์ปิ้งด้วยเหมือนกัน เราก็เลยนำภาพมาฝากทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นี่คือเป็นเล็กๆนะคะ เราก็ออกมาแค่2 วันเท่านั้นเองนะคะ ยังไม่ใช่ทริปใหญ่ แต่ก็อยากจะโชว์ภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ว่านี่คือวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของชาวออสซี่ว่าเขานิยมเข้าป่าแล้วก็แคมป์ปิ้งกันนะคะ หวังว่าจะชอบนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศป่า อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะ คือถ้าเราไม่ออกมาเนี่ย เราก็จะไม่เห็น ก็คือในระหว่างที่ป้ายุ้ยนั่งอยู่อย่างเงี้ยนะคะ จะมีนกจะมีสัตว์ป่าแบบเขาออกมา ซึ่งป้ายุ้ยก็ไม่สามารถที่จะเก็บภาพมาฝากได้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะเร็ว ตอนที่ป้ายุ้ยกินอาหารเช้าอยู่เนี่ยค่ะ นก lyrebird นะคะบินมาบินวนอยู่บนหัวเนี่ยค่ะ ซึ่งสวยมาก ซึ่งภาพแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ออกมาเราก็จะไม่เห็นนะคะ นั่นก็คือ สิ่งที่เราได้จากการมาแคมป์ปิ้งค่ะ ก็คือ เราได้เห็นในสิ่งที่เราไม่ได้เห็นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่บ้าน แล้วก็อันนี้ก็คือ Austory นะคะ เรื่องเล่าจากออสเตรเลียที่ป้ายุ้ยมีมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ได้ยินเสียงนกกันไหมคะ เสียงนกนี่เยอะมาก เอาเป็นว่าหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ แล้วเดี๋ยวป้ายุ้ยจะกลับมาพบกับทุกคนใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ